อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกตามเคยใน neung channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปนี้นะครับ เนี่ยเขามันเป็นแอปเพิ่มเพื่อนใน LINE Rangers นะครับ เนี่ยเพิ่มเพื่อนใน LINE Rangers เนี่ยผมจะมาสอนวิธีทำครับ นะครับรอสักครู่ก่อนนะครับ มันกำลังเข้า นี่พอมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ รอรอสักครู่ครับ เนี่ยมันจะเขียนข้างล่างไอ้ตัวที่สองเนี่ย อันที่สองเนี่ยนะอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย มีเขียนว่า LINE Rangers ข้างล่างครับ เดี๋ยวนะครับ ครูครับอันนี้เพื่อนผมส่ง LINE Rangers มานี่ก็กดเข้าไป เดี๋ยวรอครับ รอมันขึ้นมาอย่างนี้ นี่ครับ มันเขียนฟีฟ่าสิบหก แล้วก็เพิ่มมาเลยครับ อ่ะ นั่นก็จะเพิ่มแล้วนะครับ นี่แหละครับ ผมก็มาสอนแค่นี้แหละครับ ถ้าอันนี้ก็ให้เลือกว่าจะเอาเกมอะไร ถ้าเราเอา LINE Rangers มันก็จะมีแต่ LINE Rangers ถ้าเฟซก็มีแต่เฟซครับ อันนี้ของประเทศไทยจะเอาอะไรก็ได้ครับ อ่ะ และผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ